โอ้ยเจ้า
สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
บ่สบายดีปานใด
พบอยู่กับช่องสโลดพี่น้อง
ปั้นเขาบ่หรือปั้นแล้วอะไร
กำลังสิลงไปคน
อ่ายังบ่ทันได้ปั้นบ่
ยังโอ้ยพอดี
เอาคือรถคือมาแล้วชนะ
ไปคนเขาซอยนะ ฮะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ส่งสลดจะหน้าได้พี่น้องอันนี้
ผู้ผัวเขาพี่น้อง
สาวเฮนบ่แม่นสาวโหลด
โอ้ยไปว่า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 
เอ้าก็สาวเฮนตัว รถก็มีต้องมีคันเร่ง
เอามันมีแฮนด้ามันก็ต้องเป็นรถเหรอวะเฮ้ย
แม่น
อืม
แล้วจะสอบแล้วพี่นะ
ได้จักสอบอย่างนี้ยังบ่ทันได้ปั่น
อากะเกี่ยวเขาหมู่บ้าน
ฮะกำลังสิลงไปคนฮะเกี่ยวกับเมื่อวาน
มันนี่สิคนใหญ่คนตก
เอาคือรถปั้นมาเนี้ยสนี่นะ
อันนี้รถ
อ่ารถปั่นเจ้าของ
รถปั่นเอาไปปั่นเขาเขา
อืม
เออรถปั่นเจ้าของขายแล้วรถปั่นเจ้าของ
ผู้บ่าวขี้อายพี่น้องถ่ายโลดเธอ
หันหน้ามาดีๆด้วยอันผู้บ่าวนี่ก็ได้
โอ้ยคันหันไปละกล้องสิเตะ
เบิ่งเอาเด้อ เอ้ยคันมันแตกแต่ข้อยยินดี ยินดีให้แตกเนาะเธอคันหันมานะ
เอาให้แตกเลยนะทำกล้องเท่านี้นะ
อืมเบิ่งหันมาน่ะไหม
เอาหันละก็หัน
อืมเฮ้ย หันหน่อยเดียวนะ บ่หันไหม
เอาไปเลาะทางไหน
มาเลยไป
มาแต่เฮือนเอาหัก
ได้เงินเดือนละถ่ายคลิปนี่นะ
ยัง
ยังยังบ่ได้เงินเดือนผู้ขานี่แหละนี่สนับสนุนอยู่นี่
ผู้ติดตามจักคน ผู้ติดตามจักคน
เอาไปหกสิบคน
โอ้ยจ้า
อิหยังอันนี้ก็มาดม
โอ้ยเสี่ยวเจ้าเนี่ย
อยู่
อันนั้นแล้วผู้อยากเขากล้องนำกันเลย
พี่น้อง
โหลดยังก่อน
ฮะพูน เอา
ซื้อมาอย่างกระโดดกระเดียวจักโหลดปั่นจักอย่างคนเดียว
ว่า
อันนี้รถอิหยังอัดเฟือง
เครื่องอัด อยากอัดแล้วบอกเดี๋ยวไปอัดให้
อัดพี่
อัดฟรีบ่
เออปั่นกันอัดที
จะปั่นกันไว้อัดพี่ให้เฮาก็เดียวอ่ะ
เอา เอากับพี่
แต่งัวก็ยังสิปั่นให้เฮาเมื่อลี่อย่างเพิ่นว่าว่างัวเทิกสองเทิกบ่คือ
เอาไปเลี้ยงรถเลยน่ะจูงเอาเมื่อรถเลยเพิ่นเอามือ
เฮาจะมาชวนมาส่งเฮาได้ไหม
บ่เลี้ยว
จูงมาส่งทำแม่สิย่างจอนท้ายดอก
บ่เลี้ยว หากว่ามาเอางัวหากว่าไปจูง
เอาก็ให้จูงมาส่งสิย่างช้อนท้ายก็ยัง
เธอเธอจูงเนาะสิ เอาบ่กล้าจูงเขาเลี้ยวเบิ่งงัวนะ
โอ้ย ถ้าย่างบ่ทันมันแน่สะมันสิเหยียบเอาแต่ย่านคือย่างงัวก็ได้
เอาเบิ่งแต่นั่นนะ เอางัวเพิ่นน่ะ
พี่น้อง เฮือนผู้บ่าวเด้พี่น้องเอ้ย จัก
คันเส้นอันลูกบ่าวค้อนสิรอดน้ำมักจับแบบบ่ได้นั่นเลยน้ำมักจับสักลากอยู่จักรอดขามย่ามได้มันเห็นพุดโหลด
บ่ได้บาดบ่
นะคะไปทู่เอาอันยางตีเพิ่นบ่ได้นี่
อืม
โอ้ยคืนผู้บ่าวเที่ยวนั่นน่ะ
จักเธอ
ยางตีหรืออีหยังเถอะ
หอยขี่มั้ง
ผู้บ่าวน่ะเป็นตาตบคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
บักละ
ตบแล้วนะเธอตบซ้ายตบขวาโลด
นี่นะเกิบเจ้านะลูกนี่เด้นี่เกิบเจ้าว่ามันบ่เห็นนะ
อืม
หาก็เกี่ยวเขาเมื่อวานนี้
เจ้ามาป้ามันได้พี่ลูก พี่เกิบเจ้าพี่มาเอาเด้อ
อ๋อ
เรียนฝนตกก็เลย
อ๋อคือว่าดำแต่หึงเนี่ยบ่เพิ่นคือดำก่อนเฮา
น้ำเถอะหาก็เกี่ยวไปที่ห้อง
นี่เด้เกิบเจ้าเจ้าเจ้าเกิบยัง
หาไม่ค้อนนะเธอ
เจ้าอยู่ในหน้า
หาไม่ค้อนนะจัดโลด
เว้านั่นพี่น้องเอ้ย
เออเกิบอยู่ในหน้าอยู่ห่มคามมันแล้วเจ้า
แล้วนี่แหละยังบ่มีผู้เอาเนี่ยพี่น้องผู้บ่าวเนี่ยนี่
เป็นตาซัง
หอยบ่เอาก็บ่เอาเลยเนาะ
เดี๋ยว เจ้าเจ้าเกิบยัง
โทรศัพท์เขาจะมาครับ
อืมเครื่องอัดพี่น้องเอ้ย
ขายเลย เป็นหยัง
ไปเถอะ
สิเป็นยังเลยลุงมั้ง
อืมนั่นนี่เลยผู้ว่ามีเงินพี่น้องเอ้ยหากบ่เปย์ผู้สาวพี่น้องบ่เปย์จักดีเลย
อี
วายสายตู้เนาะ นาที
สายตูดว่าซั้น
บ่าวบ่าวซ้ายตูดว่าสิ บ่แม่นซ้ายเป
คือบ่ดึงเราไปตูดนำแหน่ล่ะบ่ บัดไปตูดน่ะบ่ เราก็อยากตูดได้ส่งขายก็อย่ามัน ก็ได้ตูด
เอาเห็นอยู่หมองหนึ่งที่พาไปตู้จะมือก่อนตะพังหวยก็เล่นมักตะลุด
อยู่ไส
ตูดเธอนะเมียนะ
คันซั้นคันซั้นก็หาส่งดีดีซะก่อน <laughs>
เอาอันนี้แล้วเขาเขาเล่นในตะพังหวยจนปั้นยัง
โอ้ยฉันนั่นน่ะพ่อมาหอพี่นะตะพางหัวเธอก็มีนะเธอ
เออตะพังห้วยบ้านเราก็มี
เกี่ยวว่าทาง
มันบ่แม่นตะพังห้วยธรรมดา ตะพังห้วยหินดาดเดะพู้นน่ะ
จะสองสามมือ
แหม่มาเกี่ยวสองเด้อ
โอ
โอ้ยเธอ๊เธอขยะ
ย
ยากเลยนี่ขนาดยากเลยนี่นะยาก
เอ้าเธอบุเปเสร็จเธอเปเฮานะเฮาสิมาอยู่เฮานะ
หอยปีกันจักอันผู้หนึ่งสองสาม
อืม
อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นเปแบบนี้
เออเป เปคนละเปเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ
<laughs> เปเพิ่นสามสี่
มือน่ะไปเห็นเพิ่นแค่ขี้คุยเด้
เห็นไหม
อยู่ไสเห็นอยู่ไส
ปั๊มน้ำมัน ยกเงิน
เธอ
อยู่ไส
เห็นอยู่
แต่เขาก็จอดเอาทางน้ำมันทางหลังเพิ่น
บ่แม่นเพิ่นใส่หมวกกันนอกไว้บ่จ๊ะเฮายังบ่จื้อ
อยู่ปากช่องแม่นบ่
เออ
ฉันบ่ได้สังเกตเลย
ครับบ่สังเกตได้รถจน
ฉันซื้อ ฉันซื้ออัน ฉันซื้ออันผ้าตั่ง
น้ำมันแดงนั่น
เออฉันซื้อมา
น้ำมันแดงปิ่งกูแต่เต็มตู้ก็เป็นพัน
ป๊าดเพิ่นบ่ทักจักดี้ เขาแล้วบ่ได้สั่งบ่ได้หันเบิ่งเลย
ป้าบริหารอย่างใดอย่าง เงินหลาย
เขาสิว่าเป็นเพิ่น อือ บ่ทักจักดี้เพิ่นพุอันน่ะเขา
ไปพาไปเบิ่งแน่ง่วนจะเห็นง่วนกินแม่นี่ป่ะไปเบิ่งเลย
โอ๊ยแม่ค้อนอยากใส่หัวเด้ ไปพาผู้สาวไป
เอาไปเรื่องเดียว
ไปนะ
เบิ่งงัวแหน่ไปย่าง
ไปไปไป
พี่ไปทางพี่บ่
บ่ไปพี่พี่
ลิขสิทธิ์เด้อ
ไปที่โตเดี๋ยวมัน
พี่น้องผู้บ่าวสิพาไปเบิ่งงัว เออเบิ่งควาย
แม่เมื่อได้เลยนะใช่แม่ว่าเอาเมื่อว่าซั่น
เอามาเลี้ยง
<laughs>
ผ่านเลี้ยง
เอาเมื่อส่งพ่อได้
สวัสดี
อันนี้แม่ของเพิ่นแม่เฒ่า
อืมแม่ใหญ่
อืมแม่เฒ่าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวพามาเบิ่งคอกงัว ป๊าด
พ่อยังจะได้โทรศัพท์ไปพี่น้อง
อื้อ เฉพาะไปอยากได้เครื่องใหม่
กินมันเบิด
ป๊าดงัวก็เป็นตาย้านแท้เดะ
น้ำกินมันเบิด ไปเป่งมา
พู้นพี่น้องงัวเพิ่นหั้นนะ
มันจ่อยเนาะ
เออ จ่อย
ผู้เจ้าขี้ข้านั่นนั่นแหละ
โอ้ยกูเจ้าข้าแต่นอนเวน
แม่น เน้นค่าแต่นอนวัน มันสิอิ่มจักเทื่องัวน่ะ ค่าแต่นอนวัน ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องงัวก็ดาย เข็นขี่อั่นหลังได้บัดนี้เหรอ
เออมาบทจะมาอ่านน้ำเนี่ยเออตัวนั้นน่ะเขายาวเนาะตัวนั้นเนาะ เขาจำได้เขาบทจะสอนเขาจำได้ โอ้ยหามาผางอแม่เขาเลยเดี๋ยวจะผิดช่องผิด
เอ้ย ตายแล้ว บายได้บ่นี่มันสิบ่ชนหัวข้อยบ่
ว่าเบิ่งตามันนี่กว่า
ฮ้วย
โอ้ย้
โอ ยค้อนใส่หัวคน
มันอายเจ้านะเก่งกว่าโง่อ่ะอันนี้นะ
เอาเลยเลยจับเบิ่งเลยเลย จับบ่แม่นผู้เจ้า น่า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 
เออ
มันบ่แม่นผู้เจ้ามัน
อืม น่ะผู้เจ้ามันก็ยังหาย
งัวเฮาคือกันไห้
อืม ธรรมดาแหละมันสร้างผู้เจ้าแล้วบัดนี้
เออนะ
พาผู้สาวมามันสิว่า มีผู้สาวงามก็บ่แนะนำมันสิบ่จัก
ไผ
ง่วงง่วงว่าบ่
ง่วงก็เปลี่ยนมากับ
<laughs> ฮ้วยบ่ช่างสิว่าแหล้วเนาะ มันจั่งฮ้ายนะแต่เก่าบ่เห็นฮ้ายเลย
อืม
อืม ชื่อมันแนวใดอันนี้น่ะบักเทิกหลอดบ่
จากอันนี้คือ
อันนี้ได้ซะบักเทิกดำบ่
ผู้นี่ประตูอีกบ่ผู้นั้นพระเจ้า
มันหากับ
อืม
มันวางหามัน ถอกสอง
งัวจักปีแล้วนี่นะ
ตัวนี้หากับสามปี
อืม
งัวสาม
เนี่ยบ่ได้สิซื้อยามาฉีดให้มันติ
จากวัดตุกแหลงสิพาย มันอยู่ไกลกันแล้วมันจะชนกัน
อืม สิขายเท่าใดบัดนี้หือ คู่ขายเป็นคู่ขายเป็นคู่เลยบ่
แม่ สองตัวนี่บ่หลายดอกแสนหนึ่ง
เพิ่นสิขายแต่งเมียพี่น้อง
อืม นี่สิไป
สิขายงัวแต่งเมีย
ไปสิมาเอาเมีย
สิไปแต่งทางใดหือ
จักยังวะ
เธอเพราะว่าเป็นเจ้าสาวเนี่ยบ่จักเดือนหนึ่ง
ฮะ
<laughs> เป็นเจ้าชายจักเดือนหนึ่งเบิดค่าดองแล้วก็ไป
โอ้ยก็คือว่าแรงบ่ทนหนักว่าให้ว่าแล้วก็หนึ่ง
<laughs>
เออ
นั่นฮ้ายแล้วฮ้ายผู้เจ้าแล้ว อืม
แต่ตัวตัวไอ้ข้อน่ะบ่นาเนาะ
อืม
บ่
ถ้าเป็นลูกชอดเครื่องเฮานะหัวอันนี้แบบลูกกับหัวละนะตัวตัวไอ้ข้อเนี่ยมันสิ
ตัวนั้นน่ะ
พูน
น่ะ
นา
โจอีมันเป็นตัวไอ้งา
คอกเพิ่นก็กว้างอีหลีพี่น้อง
อันนี้เป็นตัวไอ้บางๆของเฮาน่ะหนาๆได้ตรงเฮา
คอกเพิ่นก็กว้าง อันนั้นงัวอิหยังซั้นบ่แม่นงัวพันธุ์บ่
ไม่ใช่ งัวละ
ตัวสูงสูงนั่นใด
งัวพัน บัดสิ
ใช้เอามาใหม่เลยค่ะว่าสิเอามาใหม่นะ
ยังบ่มีเงินไปเอา
อืมหารนายคนบ่มีเงินนี่ดิ
ขายโทรศัพท์ก่อน
มันสิจุบติขายโทรศัพท์
ไว้ ขายเครื่องไปเอาเครื่องใหม่ หากำลังเก็บเงิน
โอ้ย บ่าวผู้บ่าวนี่พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้านำผู้บ่าวแหละ
ผู้บ่าวเขาล้นน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> คะลนไปคะลนมา <laughs> จักว่าหยังคะลนเดะ
โอ้ยามมันยามมือค่ำเนี่ยเอางัวแม่ชุบนั้นเข้ามาวันนี้บอก
ไม่เขาเองมันถึงเวลาเขามันก็เขา
อืม
ตัวนี้นะพูดไว้ตลอดชุบนี้นะ
แม่มันชนกัน
ป๊าดพี่น้องเอ้ยทำไมตัวใหญ่แท้นี่ อืม งานดอง งานดองเจ้ากับไผหั้นน่ะ งานดองเจ้ากับไผ
จับ เออ
อืม
จักยังบ่มีวี่แวว
มีจะมีเจ้าสาวแล้วบ่เนาะ ที่พระถาพังข่าว
โอ้ยมีไป
มาเด้อมาเด้อแล้วสิเขาสิมาก่อนหมู่เลยนะบ่ทันเลยว่าบ่ทันละเอ้ยบ่เจ้าสาวแล้วมาเด้อ
เออ
มาเก็บผักบ่มาเก็บผักบ่
มาเด้อฮัลโหล
มายังกะสิมานะอืมมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวสิมาก่อน
ยังกะเก็บแล้วเนาะ แต่มาเด้อมาเด้อเลย
พี่น้อง
เขาคนงามงาม
งามไปได้ดอกหน้าชีวิตให้
เขาเฮานะ
เฮือนเพิ่นได้พี่น้องนะ
หญ้า ปลูกหญ้าใส่น้ำ
อันนี้เล่าข่าวเพิ่นน่ะเล่าบักลังบักใหญ่พี่น้องเล่าข่าวเพิ่นนั่น
อันนี้นะ
อันนี้ก็
หกสีอันนี้นะ
อืม โรงสีเพิ่นพี่น้อง โรงสีขาว
เขาเอาห้ำ <laughs> เธออย่าให้เขาเว้า
สีขาวแล้วห้ามไปนำเด้อ เพิ่นคิดเงินนำแล้วก็บ่ได้สีฟรีเด้อ
งัวบ่ได้กินน้ำมาแล้วจะพ่อมันจ่อย
อืม ผู้บ่าวเพิ่นสิเอาเมียแล้วพี่น้องแซดไปแซดมาอยู่อืม สะอ่อนงัวตัว ใหญ่อหลีเบ้อเริ่มเลยพู้น
ตีนบ่ใหญ่เนาะ
อืม
มันถึงงัวลุงเขาบ่ตีนใหญ่เธออย่าไปเฮ็ด
ห้วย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 
เธอเธออย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
ห้วย
ให้ยันผูเธอบ่มักอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
ไปไปไปเถอะ อืมเธอ ตัวใหญ่โพดโพเนาะ
โอ้
พี่น้อง ให้ผู้
และอำลาพระจากเลยพี่น้อง
ที่ได้อำลาพระจากให้เอาผู้กับพาตะแลนี้
ผู้ก็สิพาไปอันมัดเข่าพี่น้อง
อืมที่ได้อำลาพระจากก็พี่น้องเจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก เบิ่งผักส้มส่องสารจนาเนี่ยเด้อพี่น้องผู้บ่าวพามาเบิ่งงัวพี่น้องมาให้กันผู้บ่าว
ผู้บ่าวว่าให้เอาเมื่อโลดเพิ่นว่า
ผู้บ่าวเอาเมื่อรถเอาเมื่อได้ดัน
หากเช่ารถนะบ่เอาเลยพี่น้องเห็นนั่นนี่แกหัวลึกๆเลย
อย่าเลยพี่น้องเออเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบาย